สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่คนใดสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะ พี่สามารถโทรหาหนูได้นะคะ หรือว่า add ไลน์พี่ 084 065 พี่ 9180 นะ มาจะพี่เล่มแรกจ้ะ เล่มแรกจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ ความยาวของมีดน่าจะประมาณ10 นิ้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะรวมปลอกรวมด้ามใช่พี่ นะคะ ตรงปอกตรงด้ามจะมีรอยจานเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาพร้อมเชือกถักเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ เล่มนี้หนูให้ในราคา 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นพระขันนะพี่นะ นะคะ พี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ จะเป็นทรงปลายแหลมอย่างนี้นะพี่นะนะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เล่มนี้เปิดไว้ 1,500 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเสื้อยันนะพี่นะ เป็นเสื้อยันเป็นรอยเท้าหลวงพ่อเดิมพี่700 บาทพี่นะคะ เป็นเสื้อยันเป็นรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนะคะ สภาพก็จะเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตรงนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะนะคะ วัดหนองโพพี่ขาส่วนข้างๆนะพี่นะนะคะ จะมีเชือกมัดอยู่2 จุดนะ1.2 จุด อีกฝั่งนึงก็จะเป็นอย่างนี้พี่ อีกฝั่งนึงก็เช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ก็สภาพเก่าๆอย่างที่พี่เห็นเลยนะพี่นะนะคะ เสื้อยันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ภาพไม่ชัดนะ พี่อะไรหาหนูนะพี่นะ เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์พี่จ๋าหนูใช้เบอร์เดียวกันจาก 084-065-9180 จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่สำหรับเสื้อยันหลวงพ่อเดิมรายการนี้นะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋า แป๊บนึงพี่ รายการนี้จะเป็นอะไรนะ เขาบอกว่าเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงพี่นะคะ500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะ ส่วนรายการนี้พี่ เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อกวยพี่นะนะคะ รายการนี้900 บาทพี่นะคะ วัดโกสิตารามพี่นะ องค์ขนาดไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะพี่นะ หน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วได้พี่นะพี่ดูเนี่ย ใต้ฐานพี่ อันนี้หนูได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ รายการนี้900 บาทนะพี่นะนะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่สวยๆนะพี่900 บาทนะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋า เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะแล้วก็จะมีรอยจานพี่นะคะ มัดเชือกนะตักเชือกหัวท้ายแล้วก็จะมีขั้นตุ้มห้อยมาพี่นะคะ แล้วก็จะเป็นตะกรุดคู่นะพี่นะนะคะ พี่จ๋ารายการนี้700 บาทพี่นะคะ 700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมอันนี้หนูไม่ทราบนะพี่นะ แต่เจ้าของก็บอกว่าหลวงพ่อพิษอันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ แต่ส่วนตัวหนูไม่ทราบนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ ความยาวนะคะพี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วพี่ ความยาว4 นิ้วพี่นะ700 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่จ่ายเป็นช่องหมูป่าพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ช่องหมูป่านะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ ตามภาพเลยนะพี่นะ700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุดนะเป็นตะกรุดดอกเล็ก ความยาวน่าจะประมาณพอๆกันประมาณเกือบ4 ครึ่งนะพี่นะหรือ5ประมาณเกือบ5พี่ขาดเซนเดียวนะคะ รายการนี้ขอไว้ที่800 บาทพี่นะคะ พี่ สวยงามมากพี่นะคะ800 บาทนะพี่นะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเงินนะพี่นะแต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบจริงๆนะพี่นะนะคะ ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดเก่านะพี่นะส่วนรายการนี้จะพี่เป็นกะลาหนุมานหลวงพ่อกวยพี่600 บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นยันตุ๊กตาพี่นะเนี่ยค่ะ หนุมานถือธงพี่นะคะ ของหลวงพ่อกวยนะพี่นะ600 บาทจ้ะอันนี้500 บาทพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะไม่ทราบเนื้อเลยนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะแมลงพี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเป็นแมลงนะไม่ทราบหลวงพ่อพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นแหวนเพชรกับหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่800 บาทจ้ะ หลวงพ่อทบนะพี่นะเป็นลายธงชาตินะพี่นะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หลังยันนะพี่นะสามารถกลับหัวกลับอะไรได้พี่นะคะ กลับหัวได้นะพี่นะคะเขาเรียกว่าแหวนเพชรกับหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่นะลายธงชาติพี่นะคะสวยงามมากพี่900 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นมีดด้ามงาพี่นะ3 นิ้วพี่ ความยาว3 นิ้วพี่นะคะ ทั้งปอกทั้งด้ามเป็นงาหมดนะพี่นะรายการนี้นะพี่นะ ดูให้ชัดๆพี่ถ้าเกิดว่าชอบหรือสนใจยังไงนะพี่นะไม่มั่นใจแม่ค้าไปไวตามไม่ทันนะพี่นะพี่สามารถโทรหาหนูพี่หรือแอดไลน์นะเบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ 084-065-9180 พี่รายการนี้ 1,500 บาทจ้ะ พี่ดูความเก่าของด้ามงาพี่ดูความเก่านะรายการนี้หนูเปิดแบ่งปันนะพี่ 1,500 บาทพี่ อันนี้คือสภาพมีดด้านในพี่เก่ามากสวยงามมากพี่นี่คือสันมีดนะมีดจะเป็นทรงปลายแหลมอย่างนี้นะพี่มีดจะเป็นทรงปลายแหลมอย่างนี้นะคะพี่นะคะสวยงามจริงๆพี่รายการนี้พี่นะความยาวประมาณ3 นิ้วพี่ขอไว้ในราคา 1,500 บาทจ้ะ ขอไว้ในราคา 1,500 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์พี่ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋ามาจากพี่องค์เล็กพี่ขุนแผน กูวัดใหญ่ชัยมงคลพี่500 บาทจ้ะ EP นี้ราคา500 บาทนะพี่นะสวยทุกองค์เลยจ้ะพี่นะคะมาแบ่งปันกันนะพี่นะรายการนี้500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกนะพี่นะรับประกันน้ำไม่เข้านะพี่นะตามภาพนะพี่นะพี่ไม่ต้องไปจ้างเขาเลื่อมนะพี่นะรายการนี้500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะพี่ขานะคะเขียนว่าหลวงพ่อทองมานะรายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ขาจังหวัดร้อยเอ็ดนะท่านใดมีสายด้านนี้ก็นิมนต์ได้นะ พ่อทวดจะพี่นะคะกับหลวงปู่ทิมนะองค์เดียวกันนะรายการนี้ก็500 บาทเช่นกันนะพี่นะนะคะ EP นี้สดๆสุดร้อนๆเลยพี่ขานะคะมาแบ่งปันนะพี่นะองค์ละ500 บาททุกรายการพี่จ๋านะคะ ส่วนองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าอยู่ในกรอบพลาสติกพี่พระอยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะพี่ขาถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะพี่ add ไลน์หาหนูนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ หลวงพ่อทวดพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังเขียนว่าอะไรเนี่ย นะคะพี่ ตามภาพเลยนะคะพี่500 บาทจ้าส่วนรายการที่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันนะพี่นะเนี่ยค่ะสภาพเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะจ๊ะวันนี้เหมาบ้านมาได้เยอะจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ก็500 บาทนะพี่นะเป็นพระมเหสวนพี่ เป็นพระมเหสวนนะพี่นะนะคะ ธีรยุทธ์ป่ะ บอกว่าเดี๋ยวโอนให้นะคะ อัดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ รายการนี้พี่500 บาทนะปลายทาง50 บาทพี่ส่วนรายการนี้หูยันเช่นกันพี่500 บาทจ้ะ เป็นหูยันเช่นกันนะพี่นะ500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆนะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเจ้าสัวปู่บุญพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าพี่ดูความเก่าขององค์พระนะ EP นี้สดๆร้อนๆจ้ะพี่จ๋าเพิ่งได้มาเลยนะคะพี่มาเหมาให้คุณลูกค้าได้เช่าได้ชมกันนะคะพี่500 บาทจ้ะปากน้ำเช่นกันพี่500 บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่หลังยันนะสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นสมเด็จพี่นะคะสมเด็จเก่าๆนะองค์นี้ก็500 บาทเช่นกันนะพี่นะไม่ทราบว่าสมเด็จอะไรสร้างพี่นะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพรหมพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มีต่อโค้ดเลข5พี่นะมีต่อโค้ดเลข5พี่นะคะ500 บาทจ้าเหรียญปู่สุดวัดกาหลงพี่500 บาทเช่นกันพี่จ๋านะคะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้าพี่จ๋าเจ้าสัวไม่ใช่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมพี่500 บาทนะนะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะ ปู่เอี่ยมจ้ะพี่ปู่เอี่ยม500 บาทพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้าอันนี้เป็นแร่บางไผ่นะพี่นะ500 บาทนะ EP นี้500 บาทนะพี่นะสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดแอดไลน์พี่จ๋า0840659180จ้ะ เหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนพี่500 บาทเช่นกันจ้ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะส่วนรายการนี้เป็นปิดตาพี่ ปิดตาปู่ทิมนะ500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ปิดตาปู่ทิมจ้ะปิดตาไม่ทราบที่พี่หลังยันมั้ง นะคะด้านหลังจะเป็นยันนะพี่นะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะหลวงพ่อท่านคายพี่ พ่อท่านคายนี่ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะส่วนรายการนี้รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่จ๋า สภาพเก่าๆพี่สวยงามมากนะนะคะพี่ตามภาพเลยนะพี่นะ500 บาทจ้ะหลวงพ่อทองสุขพี่500 บาทจ้ะนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะพี่นะตามสภาพเลยจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะพระกิ่งพี่กิ่งเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะเป็นเนื้อเมฆพัดนะ องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะปลายทาง50 บาทนะ อุปคุปถือบัวหรือพระกิ่งถือบัวพี่นะ500 บาทเช่นกันพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะส่วนรายการนี้หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าพี่นะ500 บาทจ้าปิดตาหลังแบบพี่พ่อแก้วัดเครือวัน500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะส่วนอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นชัยวัดหรือเปล่าพี่นะ องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันแต่พี่มีเดือยออกมานิดนึงนะพี่นะตามสภาพนะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าโทรหาหนูหรือแอดไลน์นะ 0840659180 จ้ะฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีจ้า